วันนี้พามาดูกล่อง TV Box หรือกล่อง Android Box นะครับ แต่วันนี้เรามาดัดแปลงให้มันใช้ได้กับ วิทยุสื่อสาร การเชื่อมต่อด้วย TeamSpeak นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว จะลองเสียงดูนะครับ นี่วิทยุเรียกนะครับ 1 2 TeamSpeak ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็วเร็วอยู่แล้วครับ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 ทีนี้ปัญหาของ Android เนี่ย ก็จะเจอในเรื่องของการ Connect ว่าเราจะ Connect แล้วก็เข้าห้องยังไง ให้มันง่ายนะครับ อันนี้คือเราเซตให้มันเป็นอัตโนมัติทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการ บูตแอปขึ้นมาแล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์เข้าห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดจ่ายไฟนะครับแล้วรอว่ามันจะใช้เวลา ในการบูตและ Connect เท่าไหร่นะครับ อันนี้หยุดจ่ายไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มจ่ายใหม่นะ อันนี้ดีอย่างก็เราไปใช้กับพวก สวิตช์ปิดเปิด ที่สั่งงานจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ หรือจะเป็น timer ตั้งเวลาก็ได้ครับ เพื่อประหยัดไฟแล้วก็พักเครื่องในเวลากลางคืนด้วยครับ ผมลองบูตแล้วนะครับ ไฟเข้าแล้ว เดี๋ยวรอดูมัน connect นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครับ อันนี้ก็มีให้เลือกหลายเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันของ TS3 หรือ TeamSpeak ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็น ตัว Zello แล้วก็ True ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะสั่งก็กำหนดมาครับว่าจะใช้แอปอะไร Connect เรียบร้อยแล้วครับ 1 2 3 1 2 3 โอเค ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมพูดห่างไมค์เดี๋ยวติดไมค์หน่อย1 2 3 4 5 โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ